เดี๋ยวเรามาเริ่มสอนกันเลยดีกว่าเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มกดการบันทึกกันตอนนี้ในห้องเรียนของผมยังไม่มีใครเลยเดี๋ยวผมตามน้องเจมส์เข้าห้องก่อนนะครับผม ในมุมของน้องเจมส์นะครับคุณครูได้โทรตามเรียบร้อยแล้วนะครับกด accept ไปได้เลย อ่าตอนนี้เราก็มีน้องเจมส์ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้คุณครูก็ พร้อมจะกด record แล้วนะครับจริงๆจะกดก่อนนักเรียนเข้ามาก็ได้แหละนะครับผม อ่าปุ่มนี้กดจุดสามจุดปุ่มนี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยมากด start recording นะครับผมทีนี้ประเด็นอยู่ตรงนี้ครับผมเดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่า ใครนะครับที่มีสิทธิ์กดเจ้าปุ่มนี้บ้างอ่าเดี๋ยวมาลองดูกันเดี๋ยวขึ้นตารางให้ดูก่อนนิดหนึ่งนะครับ จากเมื่อสักครู่นะครับจะเห็นว่า Presenter นะครับผมกับ Organizer จากองค์กรเดียวกันนะครับย้ำว่าต้องเป็นจากองค์กรเดียวกันนะครับผมสามารถกด Record ได้ นะครับผมสามารถกด Record ได้ ทีนี้มาลองดู Presenter จากต่างองค์กรบ้างตอนนี้ผมอัญเชิญตัวเองเข้ามาเพิ่มอีกหนึ่งคนเนาะเดี๋ยวผมแต่งตั้งให้คนนอกองค์กรคนนี้เป็น Presenter ก่อน นะครับผมจะเห็นเลยว่าเขาเขียนชัดเจนเลยเนาะว่า outside your organization แปลว่าคนเนี้ยเขามีสามหกห้านะแต่เป็นขององค์กรอื่นเออ นะครับผมตอนนี้ผมสามารถกดแชร์หน้าจอได้นะครับอ่าผมสามารถกดแชร์หน้าจอได้นะครับผมแต่ว่าผมกด record ไม่ได้เออผมกด record ไม่ได้เพราะว่าผมเป็นคนนอกองค์กรนะครับผมกลับกันถ้าเกิดเป็นคนในองค์กรนะครับไม่ว่าจะเป็น organizer หรือเป็น presenter นะครับผมสามารถกด record ได้ นะครับผมอลองมาดูนักเรียนบ้างนะครับนักเรียนบ้างน้องเจมส์ของเราอันนี้น้องเจมส์น้องเจมส์น้องเจมส์นะครับ เป็น attendee นะครับแชร์หน้าจอไม่ได้นะครับแล้วก็กด start record ไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าน้องเจมส์เนี่ยเป็นแค่คนดูนะครับเป็นแค่คนดู ส่วนคนที่เข้ามาในฐานะเอ่อ guest นะครับ guest คือคนนอกองค์กรที่ที่ไม่ได้เป็นผู้ presenter ด้วยเนาะก็ไม่ได้อยู่แล้วนะครับใครไม่มีสิทธิ์ presenter เนี่ย present ไม่ได้นะครับใครที่เข้ามาแบบไม่ระบุตัวตนก็กด record ไม่ได้นะครับผมฉะนั้นเนี่ยสรุปว่าคนที่กด record ได้เนี่ยจะต้องเป็นคนในองค์กรนะครับแล้วก็มีสิทธิ์เป็น presenter หรือเป็น organizer เท่านั้นนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมลองกด record ก่อน กด record ได้เลย ตอนเรากด record เนี่ยให้เรามองที่มุมซ้ายนะครับ รอมันขึ้นสีแดงนะครับ มันจะแปลว่า record เนี่ยพร้อมแล้วนะครับผมตอนนี้รอมันนิดหนึ่งอ่าเราพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้การประชุมก็จะเริ่มขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ การบันทึก record เนี่ยจริงๆ แล้วตามสเปคที่เขียนไว้ในเว็บไซต์เนี่ยอาจจะบันทึก record ได้นานถึงหกชั่วโมงนะครับ แต่ในของจริงเนี่ยผมอาจจะลองแล้วมันอาจจะบวกลบนิดหน่อยเนาะ มันอาจจะจำกัดด้วยจำนวนเมกะไบต์นะครับ แต่ว่า หก ชั่วโมงเนี่ยเป็นตัวเลขประมาณแล้วกันเนาะ เป็นตัวเลขประมาณ หก ชั่วโมงของจริงอาจจะเกิน ถ้าเกิดว่าเราแชร์หน้าจอก็อาจจะได้ หก ชั่วโมง แต่ถ้าเกิดเรามีแต่เสียงพูดอย่างเดียวอาจจะไม่ถึงนะครับ อาจจะบันทึกไปเลย ยี่สิบ กว่าชั่วโมง แต่ว่าเราสามารถกดปิดนะครับกดปิดแล้วกด record ใหม่ได้นะครับ มันจะกลายเป็น สอง ไฟล์ให้เรานะครับ มันจะกลายเป็น สอง ไฟล์ให้เรา ทีนี้ นะครับ พอพูดถึงตัวกดปิด เดี๋ยวผมขออนุญาตแยกเป็นอีกอันหนึ่งแล้วกันนะว่า เอ๊ะ แล้วใครมีสิทธิ์กดปิด record บ้างนะครับ ใครที่มีสิทธิ์กด record คนนั้นแหละที่มีสิทธิ์กดปิดนะครับผม แปลว่าอะไร แปลว่า ถ้าเกิด ผมไม่ได้เป็นคนกดล่ะ เออ หมายถึงว่าผมมีสิทธิ์นะ แต่ผมไม่ได้เป็นคนเริ่มกด record จะทำอย่างไรนะครับผม ตอนเนี้ยเรามีคนมีสิทธิ์กดเนี่ยแค่คนเดียวเนาะ คือ organizer เดี๋ยวผมให้สิทธิ์น้องเจมส์นิดนึงก่อนนะครับ ให้สิทธิ์น้องเจมส์นิดนึงก่อน อ่า น้องเจมส์มีสิทธิ์กดปิด record เหมือนกันแล้วนะครับผม ตอนเนี้ยนะครับ อยากจะให้ดูเอาคนแรกก่อนละกันนะครับ อันนี้เป็นน้องเจมส์ น้องเจมส์ น้องเจมส์ไม่ได้เป็นคนเปิด record นะ ผมเป็นคนเปิด record ตัว System Admin เนี่ยเป็นคนเปิด record แต่ว่าน้องเจมส์สามารถสั่งปิดได้ อ่า สั่งปิดได้ แปลว่าอะไรครับ แปลว่า น้องเจมส์จะมาช่วยในการนำเสนอได้ ฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่า พรีเซนเตอร์เนี่ยอาจจะต้องสงวนสิทธิ์เอาไว้ให้คนที่ที่เขาไม่วุ่นวายอ่ะ เออ ถ้าเกิดเป็นเด็กเนี่ยที่เขามามากดเล่นเนี่ย เออ มันก็จะหยุดเลยนะ เพราะว่ากดปุ่มพวกนี้มันเป็นการสั่งไปที่ Microsoft ตรงนะครับว่า Microsoft ช่วย Record ให้หน่อย เออ Microsoft บอกได้ได้ได้ เสร็จแล้วมีอีกคนนึงมาบอกว่า Microsoft ช่วยหยุด Record ให้หน่อย Microsoft บอกโอเคได้ คุณมีสิทธิ์บอก อ่า อะไรแบบนี้นะครับผม แต่ในขณะที่ตัวผมที่เป็นคนนอกองค์กร นะครับ ตัวผมที่เป็นคนนอกองค์กรเนี่ยจะไม่มีสิทธิ์ อ่า เนี่ย เห็นไหม คือผมเป็นพรีเซนเตอร์เหมือนกันนะ แต่ว่าผมไม่ได้เป็นคนในองค์กรนะครับ ผมก็ไม่มีสิทธิ์นะครับผม ตรงเนี้ยเป็นประเด็นที่ว่าทำไมผมถึงแนะนำให้กดที่ Meeting Option นะครับ แล้วมันถามว่าใครสามารถพรีเซนต์ได้บ้างเนี่ย ผมแนะนำว่าให้กดเป็น Only Me เพราะว่าถ้าเกิดนักเรียนเข้ามาเนี่ยเขาอาจจะใหม่กับ Microsoft Teams เนาะ อาจจะกดเล่นหรืออะไรก็ได้เนาะ ให้เราตั้งให้เขาเนี่ยเป็น attendee เอาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมคืนสิทธิ์น้องเจน้องเนมบอกอ่าน้องเจมส์กลับไปก่อนนะครับ เรียกชื่อผิดเรียกชื่อถูกแล้ว อ่า ให้เขากลับไปเป็น attendee นะครับ ตอนนี้น้องเจมของเราก็ไม่สามารถกด stop record ได้แล้วเนาะ เออ ไม่สามารถกด stop record ได้แล้วนะครับ แล้ว stop record เนี่ยจะหยุดเมื่อไหร่นะครับ อันที่หนึ่งคือหยุดเมื่อเรากด หยุด เออ ตรงไปตรงมาเนาะ ถ้าเรากดหยุดเนี่ยมันก็หยุดนะครับ แต่สมมุติว่าเราเผลอออกไปเลยนะครับ ผมกดออกไปเลย ผมออกไปแล้วนะครับ ผมออกไปแล้วนะครับ record จะยัง record อยู่นะครับ record จะยัง record อยู่ เห็นว่ามันมีสีแดงๆตรงนี้อยู่เนาะ record จะยัง record ต่อไปนะครับผม มันจะหยุดก็ต่อเมื่อ ผมออกครบทุกคนเลยนะครับ ทุกคนออกจากห้องหมดแล้วเนี่ย มันจะหยุดให้อัตโนมัตินะครับผม หรือว่าถ้าเกิดอาจารย์กลับเข้าห้องมา ปึ๊บ แปลว่าคุณครูเนี่ยที่เป็นคนกดอัดนะครับ กดอัดเนี่ยเป็นเหมือนกับคนเดินมาส่งสัญญาณบอกให้ Microsoft อัดให้ เขาจะอยู่หรือไม่อยู่ก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ จะเข้ามากดอัดปุ๊บออกไปเลยก็ได้นะครับ จะเข้ามากดปุ๊บกดออกไปเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมลองกด stop recording ก่อน อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเจ้า Meeting Record เนี่ยมันจะเก็บไว้ตรงไหนนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ เจ้า Meeting Record เนี่ยมันก็จะเก็บอยู่ในช่องแชทนะครับ ในช่องแชทนี่ตอนนี้กำลัง อันนี้คือกำลังเล็กกำลัง render อยู่นะ อ่ากำลัง render อยู่ปุ๊บกด play ได้เลยนะครับ คือเร็วมากนะครับ คือเร็วมาก มันจะบอกว่าไฟล์ตัวเนี้ยจะเก็บเอาไว้นะครับใน Account นะครับของคนที่เป็นคนกดอัดนะในห้องเนี่ยก็คือ System Admin แปลว่าถ้านักเรียนนะครับมาแย่งกดปึ๊บมันก็จะเก็บไว้ที่นักเรียนคนนั้นเออ OneDrive หรือ SharePoint ของคนนั้นนะครับผมเออมันก็จะเก็บไว้ที่ของคนคนนั้นๆเลยนะครับผม อ่าแปลว่าสมมติเราเข้าห้องมาปุ๊บนักเรียนกดเล่นอ่าเราจะต้องเนี่ย เอาลดสิทธิ์นักเรียนออกไปก่อนนะครับหยุด record แล้วกด record ใหม่เพื่อที่ว่าเราเนี่ยจะได้เป็นคนกด start record นะครับผมนั่นก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ผมแนะนำให้ทุกคนเนี่ยลดสิทธิ์นักเรียนให้เหลือ attendee นะครับเขาจะได้ไม่มีสิทธิ์นะครับในการมากด record ของเราเออนะครับผม ใน หน้าแชทนะครับจะเห็นว่ามันอยู่ตรงนี้เนาะจริงๆแล้วเนี่ยมันก็อยู่ในห้องเรียนเราด้วยเหมือนกันนะครับเราสามารถกลับไปที่ห้องเรียนของเรา กดปิดก่อน นะครับอ่าห้องเรียนฟิสิกส์เนาะ ปึ๊บ ห้องเรียนฟิสิกส์ นี่มันจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้แปลว่าเมื่อเราสอนไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะยังอยู่ตรงนี้นะครับ คนที่มีสิทธิ์ดูจะต้องเป็นคนในองค์กรนะครับ ที่อยู่ในห้องนี้ด้วยเท่านั้นนะครับ อยู่ในห้องนี้ด้วยเท่านั้น แปลว่าเฮ้ยไอตัวผมเมื่อกี้ที่มาจากนอกองค์กรเนี่ยไม่มีสิทธิ์ดูบันทึกย้อนหลังนะครับ ยกเว้นผมจะดาวน์โหลดไปให้เขานะครับ หรือแชร์สิทธิ์เพิ่มไปให้เขานะครับ หรือแชร์สิทธิ์เพิ่มไปให้เขานะครับ กด make a tab ได้นะครับ มันก็จะไปอยู่ด้านบน อ่า จะแปะเอาไว้อยู่ด้านบนเลย ตรงนี้เป็นแท็บแท็บหนึ่งเนาะ อ่า กดหยุดก่อนปิดเสียง ก็จะมีบันทึก record เอาไว้นะครับ วิธีการกดเราก็ไปที่จุดสามจุดนะครับ ข้างหลัง ตรงนี้นะครับ กด make this a tab ได้เลยนะครับผมสำหรับบางองค์กรนะครับที่ใช้ License ฟรีของ Microsoft เนาะอาจจะเป็นตัว เอ หนึ่ง เนาะชื่อ เอ หนึ่ง บางคนอาจจะคุ้นเคยนิดนึง ตอนที่มันบันทึกแล้วนะครับ มันจะขึ้นเป็นแบบนี้ เออ แบบนี้ แบบนี้แปลว่าอะไรนะครับ แบบนี้เนี่ยแปลว่ามันยังไม่ได้auto upload ขึ้นที่เก็บไฟล์ของ Microsoft ตัวใดตัวหนึ่งนะครับผมมันจะเป็นไฟล์ เอ็ม พี สี่ นะครับลอยๆอยู่นะครับในพื้นที่ชั่วคราว เรามีสิทธิ์ดาวน์โหลดได้นะครับภายใน ยี่สิบ วันนะครับภายใน ยี่สิบ วันเราก็กดดาวน์โหลดขึ้นมาได้เลยนะครับผมมาเราก็เปิดวิดีโอขึ้นมาได้ อันนี้ผมเซฟอยู่แค่ ยี่สิบ วินะครับ มันเร็วมากอ่าแบบนี้เลยเราก็สามารถดาวน์โหลดเข้ามาเปิดได้ปกติเลย เพียงแต่ว่ามันจะไม่ได้auto นะครับอัปโหลดขึ้น OneDrive SharePoint หรือ Stream ให้เรา เราสามารถดาวน์โหลดออกมานะครับเป็นไฟล์ เอ็ม พี สี่ แล้วเอาไปอัปโหลดเองตรงไหนก็ได้นะครับ ตรงไหนก็ได้เออนะครับผม ในส่วนของแท็บเล็ตกับมือถือนะครับผมก็รูปแบบการบันทึกเนี่ยคล้ายกันนะครับ ต่างกันแค่ Layout นะครับ ต่างกันแค่ Layout ตรงที่ว่าเจ้าปุ่ม Record เนี่ยมันจะอยู่ตรงจุด สาม จุดด้านล่างตรงนี้อ่าเราสามารถกดเริ่มการบันทึกได้นะครับ ถ้าเรามีสิทธิ์เนาะสิทธิ์พวกสิทธิ์ต่างๆเหมือนกันเป๊ะเลย ถ้าเรามีสิทธิ์แล้วก็กดได้นะครับ มันต่างกันแค่ว่าเฮ้ยไอ้ปุ่มนั้นนะอยู่ตรงไหนแค่นั้นเองนะครับผม